อาจารย์วีรพัฒน์ครับผม
ขอบพระคุณครับท่านประธานครับขออภัยอย่าเพิ่งเริ่ม5นาทีนะครับถ้าทุกท่านจะหยิบเอกสารที่ผมใส่ไว้ในแฟ้มให้ทุกท่านดูเอาขึ้นมาได้นะครับข้อเสนอว่าในการเปิดทางปฏิรูปโดยวีรพัฒน์ ปริยวงศ์นักกฎหมายอิสระนะครับขออนุญาตแนะนำตัวไปในประโยคนั้นเลยนะครับ5นาทีเริ่มได้นะครับผมจะกดเวลานาฬิกาผมด้วยแล้วกันนะครับ
มีเหรอ
กราบสวัสดีท่านพี่น้องประชาชนทุกท่านที่ฟังอยู่ทางบ้านนะครับแล้วก็สวัสดีทุกท่านในที่นี้ด้วยนะครับผมวีรพัฒน์ ปริยวงศ์นักกฎหมายอิสระนะครับ
ไม่รู้ยังไม่เห็นเลย
ประการแรกเลยครับผมเป็นผู้หนึ่งที่ไปฟัง คุณสุเทพ เทือกสุบรรณตัวแทนกปปส.ไปร่วมเวทีของท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดเมื่อวาน ผมเป็นคนหนึ่งที่ตั้งข้อสังเกตมาตลอดครับว่าถ้าการเลือกตั้งวันที่2 กุมภาพันธ์จะไม่เกิดขึ้น
มี
มีครับก็เมื่อวานเขาส่งมาตอน
ปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้ไม่เกิดขึ้นก็คงจะเป็นกองทัพ
เขาแจกอยู่ในแฟ้มนี่นะโอเค
ในทัพได้เห็นแล้ว
นั่นแหละ
ไม่จำไม่ได้
แต่หลังจากที่เมื่อวานผมได้ไปฟังเวทีที่ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้จัดขึ้นแล้วเนี่ยผมมีความหวังครับแล้วก็ขอขอบพระคุณทางกองทัพและขอถือโอกาสนี้ให้กำลังใจกองทัพนะครับว่า
เขาส่งมาตอนท่านกลับไปแล้วเราใส่ ในแฟ้ม
ท่านผู้นำเหล่าทัพได้แสดงสัญญาณชัดเจนแล้วว่าท่านต้องการรักษากติกาท่านต้องการพิสูจน์ให้ประชาชนเห็นว่ามหาอุทกภัยครั้งที่ผ่านมาที่ทหารออกไปช่วยเหลือประชาชนเวลาน้ำท่วม มหาภัยที่อยู่ที่ภาคใต้จากโจรภาคใต้ที่จะมาเข่นฆ่าพี่น้องประชาชนทหารไปสู้ให้นั่นคือภาพของทหารมืออาชีพที่พวกเราใฝ่ฝันจะเห็น และท่านอาชีพเช่นนั้นที่จะไม่ไปทำรัฐประหาร ผมขอเป็นกำลังใจให้ท่านผู้บัญชาการเหล่าทัพทั้งหลายและก็ทหารพี่น้องทหารทุกคนนะครับว่าวันนี้บ้านเมืองกำลังจะมีทางออกแล้วขอให้ท่านยึดมั่นในหน้าที่ผู้บังคับบัญชาของท่านตัวจริงคือประชาชนและคำสั่งคำบังคับบัญชาประชาชนคือรัฐธรรมนูญครับเพราะฉะนั้นกรุณาอย่าฉีกคำสั่งของประชาชนซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาตัวจริงของท่าน กลับมาสู่โจทย์ว่าถ้าทหารปฏิบัติตามหน้าที่ที่ทหารควรจะปฏิบัติซึ่งผมกำลังใจให้แล้วเนี่ยนะครับโจทย์ที่ท่านอาจารย์ธงทองตั้งไว้คือวันที่2กุมภาพันธ์นี้เราจะเลื่อนออกไปได้หรือไม่ ผมตอบคำถามสั้นๆแบบนี้ครับว่าข้อเสนอของกปปส.เนี่ยอ้างมาตลอดว่ารัฐบาลควรจะรักษากฎกติกาเคารพรัฐธรรมนูญควรจะปฏิบัติตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ คำถามก็คือในเมื่อรัฐธรรมนูญกำหนดเวลาไว้ 45-60 วัน แล้วถ้าเราไม่ปฏิบัติตามระยะเวลาที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ ก็เท่ากับว่าเราทำขัดกันเองใช่หรือไม่ ในเมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยท่านบอกต้องฟังทำตามแล้วในเมื่อตัวเลขง่ายๆบวกลบไม่ยากเลยครับ 45-60 วันถ้าเราจะไม่ปฏิบัติตามก็เหมือนกับสิ่งที่ท่านอ้างมาทั้งหมดนั้น ขัดแย้งกันเองใช่หรือไม่ อย่างที่สองครับ สิ่งที่จะทำให้การเลือกตั้งไม่เกิดขึ้นในวันที่2นี้ถ้าสมมติมีการเลื่อนออกไปผมขอเตือนสังคมไทยนะครับว่าเรากำลังเข้าสู่ภาวะอันตรายอย่างยิ่งเพราะเรากำลังจะเข้าไปสู่การสร้างตัวอย่างให้ประชาคมโลกเห็นว่าเมืองไทยนั้น มีข้อยกเว้นได้เสมอ ถ้าวันดีคืนดีคุณทักษิณชินวัตรกลับมาเล่นการเมืองและคุณทักษิณชินวัตรอยากจะจัดการเลือกตั้งปรากฏพรรคพวกคุณทักษิณ ยังติดโทษการเมือง5ปีสมมตินะครับ ไม่ทัน60วันครับก็เลยอ้างเหตุการณ์อะไรไม่รู้ครับบอกบ้านเมืองยังไม่พร้อมตอนนี้ขออนุญาตเลื่อนไปก่อนแล้วกัน วงเล็บว่าอยากให้พวกพ้องตัวเองกลับมาลงเลือกตั้งได้เราจะแบบนั้นไหม ถ้าเราต้องการบ้านเมืองที่ไม่มีขือไม่มีแปร ตัวเลขไม่มีความหมาย ใครก็กลับมาได้ครับและระบอบทักษิณที่คุณอ้างว่าเป็นระบอบที่ไม่เคารพกติกาเป็นระบอบที่เกิดขึ้นมาเพราะกฎหมายไร้คุณค่ามันก็จะเกิดเพราะว่าการมีข้อยกเว้นเสมอๆแบบนี้แหละครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณสุเทพและกปปส.มีความตั้งใจจะจัดการกับระบอบทักษิณซึ่งเป็นระบอบที่ตามคำนิยามคุณสุเทพคือเป็นระบอบที่ไม่เชื่อฟังกฎหมายไม่เชื่อฟังรัฐธรรมนูญวิธีการแรกที่เราต้องทำก็คือหันมาเคารพรัฐธรรมนูญ คราวนี้คำถามคือแล้วเราจะจัดการเลือกตั้งโดยไม่สนใจใยดีคุณสุเทพเลยหรือผมบอกไม่ใช่ครับ คุณสุเทพมีข้อเสนอดีหลายอย่างซึ่งผมเป็นคนหนึ่งที่ประสานเสียงสนับสนุนคุณสุเทพมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่เวทีสามเสนนะครับเพียงแต่ว่าบลูสกายไม่เอาไปถ่ายทอดนั่นเอง ผมเสนอว่าข้อเสนอที่คุณสุเทพเสนอโดยเฉพาะเรื่องการทำการเลือกตั้งให้บริสุทธิ์ยุติธรรมนั้นเนี่ยนะครับเป็นโจทย์ที่นำไปสู่การเลือกตั้งวันที่2ได้และการจะปฏิรูปให้การเลือกตั้งบริสุทธิ์ยุติธรรมนั้นสามารถทำได้ณวันนี้เลยไม่ต้องรอเลือกตั้งแล้วค่อยไปปฏิรูปไม่ต้องรอเลื่อนการเลือกตั้งแล้วปฏิรูปปฏิรูปเลือกตั้งที่คุณสุเทพต้องการทำได้ณวันนี้ครับผมขอเสนอแนวทางง่ายๆตามเอกสารนะครับถ้าทุกท่านจะดูตาม สิ่งวันนี้ที่เราพูดว่าอยากจะกำจัดนักการเมืองโกงอยากให้ประเทศไทยมีความเป็นธรรมนั่นคือปลายทางครับนั่นคือปลายทางของเป้าหมายการปฏิรูปแต่สิ่งที่เรายังไม่เจอวันนี้คือเราจะเปิดทางไปสู่การปฏิรูปได้อย่างไรผมเสนอว่ามี3ระยะครับ ระยะแรกคือระยะเฉพาะหน้าในเวลา2เดือนดูตามเอกสารนะครับ สิ่งแรกเลยที่สามารถทำได้ก็คือพรรคการเมืองต้องลงสัตยาบันครับว่าเราจะไปแข่งเลือกตั้งกันวันที่2แต่ไม่ใช่การเลือกตั้งปกติ ผมเสนอว่าเลือกตั้งวันที่2กุมภาพันธ์จะเป็นการเลือกตั้งเฉพาะกิจเพื่อนำประเทศไปสู่การปฏิรูปหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าพรรคการเมืองจะไม่อยู่ในตำแหน่งครบ4ปี ไม่ว่าพรรคการเมืองไหนจะชนะการเลือกตั้งคุณจะยุบสภาภายใน2ปีหลังจากได้เริ่มต้นกระบวนการปฏิรูปอย่างเป็นรูปธรรมจะไปตั้งสภาประชาชนอย่างที่คุณสุเทพเสนอผ่านการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะไปตั้งองค์กรปฏิรูปอะไรอันนั้นว่ากันอีกทีแต่รัฐบาลที่เข้ามาใหม่ในหลังวันที่2กุมภาพันธ์จะไม่ใช่รัฐบาลปกติที่บริหารประเทศและทำโครงการประชานิยมครับแต่จะเป็นรัฐบาลที่เข้ามาและยุบสภาภายใน2ปีหลังจากริเริ่มกระบวนการการปฏิรูปเริ่มต้นขึ้น หมายความว่าการหาเสียงที่นำไปสู่การเลือกตั้งวันที่2นั้นไม่ควรเป็นการหาเสียงตามปกติไม่ควรจะไปลดแลกแจกแถมมีประชานิยมอะไรแต่เสนอมาเลยครับว่าพรรคเพื่อไทยอยากจะปฏิรูปประเทศนี้อย่างไรพรรคประชาธิปัตย์จะปฏิรูปประเทศนี้อย่างไรถ้ากปปส.อยากจะลงไปเลือกตั้งตั้งพรรคทันครับกฎหมายบอกท่านสังกัดประมาณ30วันท่านยังเลือกตั้งทันเสนอไปเลยครับให้ประชาชนเลือกและถามว่าถ้าท่านกังวลใจว่าการเลือกตั้งจะไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมผมเสนอทางออกง่ายๆครับท่านไปดูมาตรา10ในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยกกต.นะครับมาตรา10ผมให้เลขเด็ดไว้ครับมาตรา10ให้อำนาจกกต.อย่างมหาศาลในการจะออกประกาศกฎระเบียบในการไปจัดการการเลือกตั้งกับนักการเมือง ท่านไม่ต้องกลัวครับว่าจะต้องไปแก้ไขปัญหาแก้ไขกฎหมายอะไรกกต.มีอำนาจครับการจัดการเลือกตั้งการหาเสียงการเลือกตั้งการใช้เงินการเลือกตั้งการส่งผู้สมัครการกำหนดข้อห้ามของพรรคการเมืองและถ้าท่านทำผิดกฎหมายของกกต.คือกฎระเบียบกกต.ท่านถูกยุบพรรคครับเพราะฉะนั้นวันนี้กปปส.เสนอมาเลยครับว่าจะใช้อำนาจตามมาตรา10ให้กกต.ทำให้การเลือกตั้งวันที่2เป็นการเลือกตั้งที่เข้มงวดที่สุดเท่าที่เคยมีมาและมีอีกมาตราหนึ่งครับผมจะฝากเลขเด็ดไว้คือมาตรา25ในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญฉบับเดียวกัน มาตรา 25 ให้องค์กรภาคเอกชนสามารถเสนอตัวเข้าไปเป็นผู้ดูแลจัดการการเลือกตั้งช่วยเหลือกกต.ได้วันนี้กปปส.ประกาศว่าจะมีผู้สมัครกปปส.จังหวัดทั่วประเทศไทยผมเสนอเลยครับกปปส.โปรดกรุณาเปลี่ยนมวลมหาประชาชนของท่านให้กลายเป็นมวลมหาอาสาสมัครประชาชน นำมวลมหาประชาชนเข้าไปหากกต.แล้วบอกว่าช่วยรับรองตามมาตรา 25 ของพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการคณะกรรมการการเลือกตั้งและกกต.โปรดรับรองเลยครับนปช.สปป.หรือองค์กรไหนเข้าไปร่วมตรวจสอบการเลือกตั้งได้และไม่พอครับดึงสหประชาชาติดึงอาเซียนดึงองค์กรระหว่างประเทศเข้ามาสังเกตการเลือกตั้งมาช่วยกันครับทำให้การเลือกตั้งวันที่2นี้เป็นการเลือกตั้งที่นำไปสู่การปฏิรูปอย่างแท้จริงเวลาหมดแล้วข้อเสนอส่วนที่เหลือยังอยู่ในเอกสารนะครับหวังว่าจะได้มีโอกาสพูดคุยกับทุกท่านต่อไปครับขอบพระคุณครับ